พี่น้องจ้า เบิ่งเห็ดขอนสนอันนี้เด้อจ้าพี่น้อง ป้า พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่จ้า เห็ดขอนสนน้ำผึ้งจ้าเพิ่นเฒ่ากันแล้วจ้า นี่จ้า สวงามค่ะจ้าพี่น้องเอ้ย ปัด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 ที่โทปัดที่โทปัดที่โท โอ้ยงามค่ะงามแน่เนาะเจ้ากระเด็น เปิด โอ้ยเฒ่าแล้วจ้าพี่น้องจ้ากินบ่ได้แล้วจ้า ปล่อยเพิ่นไว้เนาะจ้าเนาะ ไปไปต่อจ้า พี่น้องจ้าอันนี้บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังงูจ้าพี่น้องจ้านี่จ้า นี่จ้างามงามค่ะพี่น้อง กุจีหน่อยบ่แน่ใจว่ากินได้บ่เนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า ปล่อยเพิ่นไว้เนาะจ้าเพราะว่าเฮาบ่แน่ใจว่ากินได้บ่เนาะจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้างามค่ะ คล้ายๆเฮ็ดนางร่มน่ะจ้าพี่น้องจ้าแต่บ่แน่ใจเนาะจ้าถ้าเฮาบ่แน่ใจเฮาบ่เก็บเด้อจ้าพี่น้องจ้าเนาะจ้า ปล่อยเพิ่นไว้เนาะจ้าเนาะ พี่น้องจ้าอันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดนมสาวจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้าเฮ็ดนมสาวเห็นบ่จ้า เฮ็ดจ้า คือหัวนมบ่จ้าพี่น้องจ้า นี่ละจ้าเฮ็ดนมสาว หัวนมงามคักเนาะจ้า นี่จ้า โอ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งสวยประหารจ้างามงามงามอีหลีพี่น้อง งามอีหลี พี่พี่เบิ่งพี่ ป๊าดสวยประหารสวยจริงๆพี่เชื้อ สวยเกินน่ะ สวยทั้งอำเภอเลยเนี่ย โอ้ สวยจริงๆพี่น้องจ๋างามอีหลีงามอีหลีจ้ะ จ้าสวยประหารพี่น้องจ๋า จ้าสวยทั้งอำเภอจริงๆ ให้เพิ่นคงความงามไว้จังซี่แหละเนาะจ้าพี่น้องจ๋า นั่นจ้าอย่าไปยุ่งกับเพิ่นเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้าพี่น้องจ๋านี่ล่ะพาชมความงามจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่ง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  ยังสิงามกากงามแน่แท้พี่น้องนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะจ้าสวยทั้งอำเภอจ้า พุ่นจ้า พุ่นจ้า พุ่น โอเคจ้าพี่น้องจ้า